ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกๆเข้าใจบทเรียนภาษาอังกฤษให้เขาเรียนเก่งขึ้นเข้าใจคำศัพท์เข้าใจการแต่งประโยคเข้าใจกรมมาหลักๆของวัยประถมและให้เขามีความชอบในภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กๆครูกิ๊กแนะนําขอสอนเด็กประถมให้พูดอังกฤษเก่งและเรียนอังกฤษได้ดีขึ้นคอสนี้นะคะจะช่วยเด็กๆได้ทั้งเรื่องการพูดการออกเสียงแล้วก็สอนตั้งแต่แรกการแต่งประโยคไม่ว่าจะประโยคคําถามประโยคบอกเล่าแล้วก็แต่งประโยคที่มันซับซ้อนขึ้นหลังจากที่เรา วางพื้นฐานเสร็จหมดแล้วครูที่จะสอนให้อิงหลักสูตรแกนกลางเด็กๆจะสามารถเอาไปใช้เพิ่มเติมความรู้ให้เรียนเก่งเรียนดีในโรงเรียนได้ด้วยเพราะว่าคอร์สนี้จะคอยติวให้เด็กๆทําใบงานทําแบบฝึกหัดทำข้อสอบวัดผลไปด้วยเจ็กก็จะได้เห็นว่าข้อสอบจริงเป็นยังไงแล้วการเรียนภาษาอังกฤษที่มันไม่ยากแต่มันสนุกและมีความสุขสิ่งนี้จะทําให้เราเก่งและพัฒนาขึ้นแต่ถ้าเป็นแอน ก็คือตรงนั้นมันต้องขึ้นด้วยสร,ระ A E I O U ตรงนี้จะหมายถึง1เหมือนกันคือถ้า hand อย่างเงี้ยคือ1ข้างถ้า hands ก็คือ2ข้างได้ศัพท์ไปเยอะมากเลยลองเปลี่ยนสิว่าคือสออของฉันมาเปลี่ยนแบบนี้ This is my pencil ถ้าเห็นรูปนี้ละคะลูกบอลมันอยู่ใต้โก้าอี้ค่ะเด็กๆลองบอกซิจะพูดว่ายังไงเอาประโยคเซตแรกก่อนนะมีมีอะไรมีลูกบอล There is a ball แล้วอบอลมันอยู่ที่ไหนอู้เป็นรูปคนกำลังชี้ไปที่บางสิ่งบางอย่าง What is that? คุณครูกำลังถามเด็กๆค่ะแล้วคนคนนั้นก็ตอบมาว่า For who? Let's see Doctor, where do you work อันนี้มันคือปลานะ It's a fish คำศัพนามของเขาคืออิตเริ่มเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆปหนึ 1, ่งปสสามารถสมัครเข้าเรียนได้เลยเพื่อที่จะได้พื้นฐานที่ดีขึ้นเพราะเราจะได้เข้าใจภาษาอังกฤษตั้งแต่เริ่มต้นที่อยากให้ลูกเรียนเก่งที่โรงเรียนแล้วก็ได้ฝึกเรื่องของพื้นฐานการพูดการออกเสียงด้วยคอร์สนี้สําหรับลูกของคุณค่ะพ่อคุณแม่สามารถที่จะสมัครเข้ามาให้น้องเรียนได้เลยราคาโปรโมชั่นสุดคุมจะปรับเป็นราคาเต็มแล้วคลิกลิงก์กดสมัครแล้วเจอกันในคลาสเรียนได้เลยค่ะ